ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ดูจากหน้าไพ่ในรอบของเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็ต้องบอกนะคะว่า เอ่อ เน้นในเรื่องราวของการที่มีภาวะชีพจรลงเท้าเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ ลุ้นกันในเรื่องของการงานกันก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์นะในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูหลายๆท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ทำอะไรแล้ว มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ต้องเดินทางเรื่องของต่างชาติต่างภาษาเรื่องของการต่างประเทศนะคะนะเกณฑ์ชีพจรลงเท้าค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ใช้เงินไปกับในเรื่องราวของการเดินทางเป็นหลักเลยนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ในขณะที่ชาวราศีธนูบางท่านเองเนี่ย ก็จะมีลักษณะของการทำงานที่ในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้คุณอาจจะต้องมีการติดตามผู้ใหญ่ เออหรือบางคนเป็นผู้ใหญ่นะบางคนเป็นผู้ใหญ่เองเนี่ยนะคะเป็นชาวราศีธนูเนี่ยก็จะมีผู้ที่ติดตามคุณเนี่ยไปทำงานไปดูงานหรืออะไรแบบนี้นะคะจะเป็นฟีลในลักษณะแบบนี้นะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางแบบไม่ใช่ระยะใกล้ๆอ่ะดูแล้วเหมือนกับอ่ะถ้าบางคนนะอาจจะเป็นการข้ามพื้นที่ไปเช่นเราอยู่ทางภาคกลางอาจจะต้องไปดูงานทางภาคใต้หรือไปทางภาคเหนือหรือบางท่านก็อาจจะไปไกลกว่านั้นหน่อยคือออกจากเมืองไทยไปเลยนะคะนะไปดูงานในส่วนของต่างประเทศนะคะ เบาๆหน่อยในบางสถานการณ์สำหรับชาวราศีธนูบางท่านเองจะเป็นไปในเรื่องราวของการเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเช่นถ้าก่อนหน้านี้เคยทำงานแล้วมันก็คลุกอยู่ในออฟฟิศเป็นหลักในรอบของเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีโอกาสแล้วล่ะที่อาจจะได้แบบออก ออกพื้นที่บ้างเออนะออกไปปรับเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานในพื้นที่อื่นนะคะบางคนแบบก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นหลักก็ได้ย้ายขยับไปตรงอื่นบ้างในรอบของเดือนมิถุนายนนี้นะคะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีสีสันเพราะชีวิตจะไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่นะคะนะบางท่านเองถ้าเกิดว่า ได้รับโอกาสในเรื่องราวของการทำงานเนี่ยนะคะเพิ่งได้เพิ่งได้โอกาสใหม่ๆของตัวเองเข้ามาเนี่ยนะ เดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ก็คือจะมีคนประกบคุณในเรื่องของการทำงานนะคะนะก็มีโอกาสที่จะมีพี่เลี้ยงมีคนสอนงานนะคะมีคนเฝ้าติดตามอ่าอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นกับในเรื่องราวของการงานของชาวราศีธนูด้วยนะคะทีนี้มาดูใน part ของการเงินกันบ้างนะคะหน้าไพ่บ่งบอกว่า เดือนมิถุนายนเนี้ย นะเอ่อถ้าใครก็ตามที่เป็นชาวราศีธนูมีการวางแผนในเรื่องของการเงินที่อาจจะต้องมีการหยิบยืมนะคะอาจจะต้องมีการไปขอเอ่อความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไพ่ที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าของบีบี้ในเวลานี้เนี่ยนะมันจะสะท้อนคือ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เราอาจจะเครดิตช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะหมายความว่าพอจะไปขอเขาเขาอาจจะแบบบ่ายเบี่ยงหรืออาจจะแบบ มีเหตุที่อาจจะทำให้เขา เขาอาจจะแบบไม่ไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้เรา หรือไม่ได้ช่วยเหลือเราอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณอาจจะต้องระวังสำหรับใครที่เป็นชาวราศีธนูที่ฐานะการเงินคุณดีอยู่แล้วนิ่งอยู่แล้วนะคะ หน้าไพ่มันสะท้อนออกมาในอีกทิศทางนึงด้วยเช่นเดียวกันว่า เดือนนี้มันจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ อาจจะมีคน ภายนอกนะคะ ที่แบบเอ่อเป็นคนที่เขาอาจจะชื่อเสียงทางด้านการเงินเขาอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักเออนะเอ่ออาจจะมีการมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เช่น คุณอาจจะรู้มาว่าคนคนนี้ นะคะเอ่อมีมีภาวะการเงินชื่อเสียงในเรื่องของการเงินของเขาเองเนี่ยเขาอาจจะเคยไปยืมใครแล้วก็ไม่เคยยังไม่ได้ใช้อ่ะเขาอาจจะพอแต่พอเดือนเนี้ยเขานึกถึงคุณขึ้นมาเขาก็จะมาขอคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องระวังเกณฑ์ในจุดนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ อีกนิดนึงนะ เดือนนี้เองเนี่ย ชาวราศีธนูบางท่านอาจจะได้ช่องทาง ได้ไอเดียได้แนวทางการทำเงินจากสิ่งที่คนอื่นเขา เขาเขามองข้ามอ่ะเออเหมือนคุณแบบไปเห็นอะไรเขาก็ไม่รู้แล้วคุณก็เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆไอ้นี่มันมันทำได้นะสิ่งนี้มันเอามาทำแล้วมันจะก่อเกิดเป็นเงินเป็นมูลค่าเป็นรายได้บางท่านเองในเดือนนี้คุณอาจจะได้เขาเรียกว่ามีโอกาสทางเรื่องในเรื่องของการเงินที่แบบได้ในเรื่องของการเงินมาจากสิ่งที่บางคนเขาแบบ เขาไม่เอาแล้วแล้วคุณเอาไปทำประโยชน์ต่อได้อะ ยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างให้คุณแบบเข้าใจง่ายขึ้นเช่น อ่าคุณอาจจะได้รับของสิ่งหนึ่งมา หรือมีคนอื่นแบบบอกคุณว่าเออเนี่ยเขามีของมีค่าชิ้นนี้อยู่แต่แบบเขามองว่าสำหรับเขาเขาไม่จำเป็นแล้วแล้วเขาให้คุณอะไรเงี้ยแล้วคุณพอคุณได้มาบังเอิญว่าคุณมองว่าเอ้ย มันเอาไปขายต่อได้นี่หรือว่ามันเอาไปตีเป็นมูลค่าอะไรบางอย่างได้เนี่ยค่ะมันมีเกณฑ์ตรงเนี้ยเกิดขึ้นนะคะของที่คนอื่นจะอาจจะมองว่าไม่สำคัญสำหรับเขาแหละแต่พอมาอยู่กับคุณอ่ะมันกลายเป็นได้มูลค่าขึ้นมานะคะอันเนี้ยก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินในทิศทางแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะทีนี้ในส่วนของความรักนะคะสำหรับคนโสดเองเดือนมิถุนายนนี้มองว่ายุ่งอยู่กับงานมองว่าเอาเวลาทุ่มเทอุทิศตัวเองในการทำหน้าที่นะคะในการแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับงานซะเป็นหลักถ้ามีโอกาสมันก็จะเป็นโอกาสที่มีโอกาสได้เจอใครใน บริบทเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะคุณอาจจะมีคนที่แบบได้เจอแล้วมาในฟีลประมาณนี้หรืออาจจะไปเจอกันตามงานบุญงานกุศลงานที่แบบเขาเรียกอะไรงานที่แบบขอความร่วมไม้ร่วมมืองานเป็นงานหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการได้เจอพบปะคนเอ่อ คนที่เป็นเขาเรียกว่าคนที่เรารู้สึกอาจจะแบบสนใจหรือคนที่มีความรู้สึกว่าน่าสนอกสนใจนะคะในรูปแบบของการเจอมันอาจจะเป็นไปในทิศทางนี้นะคะในรอบของเดือนมิถุนายนส่วนคนมีคู่เองค่ะเดือนนี้ถือว่าคู่เองก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าให้การสนับสนุนกันดีไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตามแล้วมีการปรึกษาหารือกันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ เห็นคล้อยเห็นตามกับคุณสนับสนุนคุณนะคะ ความรักก็เป็นในไปในทิศทางที่ดีค่ะ ยังมีความรักที่ดีแล้วก็มั่นคงกันอยู่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดูจากไพ่เดือนนี้ โดยรวมบิบี้มองว่าคุณอาจจะเพลิดเพลินกับการเดินทางเนาะ จนบางทีบางครั้งเองเนี่ย เขาเรียกอะไรอะเราไม่ได้มีเวลาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองขนาดนั้นนะคะ ไพ่มันบอกว่าเอาจริงๆก็แข็งแรงตามวัยนะคะนะสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพียงแต่อาจจะต้องระวังภาวะในเรื่องราวของอากาศ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอากาศ เช่น ร้อน เดี๋ยวร้อนร้อนอยู่มาเจอเย็นเย็นหนาวหนาวฝนฝนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีภาวะในเรื่องของทางเดินหายใจ ภาวะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝนเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังการแปรปรวนในเรื่องของสภาพอากาศและระบบทางเดินหายใจสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีธนูในรอบของเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฟังคำพยากรณ์ของบิบี้ไปทุกครั้ง เราออกคำพยากรณ์เป็นองค์รวม ไม่ได้ชี้เฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแล้วเลือกรับเอาพลังงานที่ดีๆจากไพ่เลือกรับเอาส่วนที่ไพ่ guiding เรามา แล้วไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตของตัวเอง ในบางบริบทก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ เป็น part ส่วนตัวของคุณ เช่นกำลังจะออกจากงานจะดีไหมจะได้งานไหมจะยังไงกับตัวเองนะคะ อันนั้นจะเป็นบริบทเรื่องส่วนตัวละบีบี้ก็จะแนะนำไปว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมาเปิดไพ่เฉพาะบุคคลของคุณไปมันจะชัดเจนมากกว่านะคะนะโอเคค่ะ ขอให้ชาวราศีธนูมีความสุขตลอดทั้งเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าอีกหนึ่งราศีที่จะได้รับคำพยากรณ์เป็นราศีอะไรกันค่ะ